เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว รับเงินเยียวยาประกันข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า ธกสโอนแล้ววันนี้นะคะสำหรับผู้ปลูกข้าวรีบเช็คเงินโอนเข้าบัญชีด่วนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เก้า พฤศจิกายนเงินเยียวยาประกันรายได้ข้าวปี หกสี่ทับหกห้า งวดที่หนึ่ง ธกสโอนเงินให้กับผู้ปลูกข้าว ตามเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งนะคะ ดังนี้ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่หนึ่ง ให้แก่เกษตรกร ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคมนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ แปดพันหกสิบห้าจุดสามแปด บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าสาม บาทนะคะ มาดูการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง มีอัตราส่วนต่างที่ธกสใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับการจ่ายงวดที่หนึ่งในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสองห้า บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ หนึ่งพันห้าสิบสองจุดหนึ่งสาม บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดหกสอง บาท และข้าวเปลือกเหนียวตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด บาท เกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่แอปพลิเคชันธกสนะคะ A Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect นะคะ อัปเดตเงินเยียวยาประกันข้าว ปี หกสี่ทับหกห้า งวดที่หนึ่ง ธกสโอนแล้ววันนี้นะคะสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ห้า ชนิด เก็บเกี่ยวก่อน สิบห้า ตุลาคมอย่าลืมตรวจสอบการโอนเงินได้แล้ววันนี้นะคะ